สุติเตโหตุ สัพพทา ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่านทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับอารามออนไลน์เข้าพรรษาเข้าหาพระธรรม เมื่อไม่กี่วันก่อนพระอาจารย์ได้อ่านข่าวจาก รายการโหนกระแสนะ อ่านผ่านๆก็จะไม่มีอะไร แต่ถ้าอ่านแบบ ไตรตรองตามไปด้วยก็จะเห็นปมปัญหาซ่อนอยู่ในนั้นด้วย ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวนิมนต์พระวิทยากรร่วม ซึ่งท่านก็เคลียร์คิวเพื่อค่ำคืนนี้โดยเฉพาะ นิมนต์ครับ พระอาจารย์พระมหาอารยัน ชยาสุโภพระธรรมทูตรุ่นใหม่ จะมาร่วม <coughs> อภิปรายข้ออรรถข้อธรรมกับเราด้วย พระอาจารย์จะขอเล่าให้ฟังก่อนเดี๋ยวท่านอารยันค่อยวิเคราะห์เนาะ
ครับ
มีข่าวเล็กๆนะอยู่ข่าวหนึ่งที่รายการโหนกระแสหยิบมารายงานเอาไว้ นั่นก็คือข่าวที่ว่า กิ่งมะรุม
อืม
นะกิ่งมะรุม
ครับ
ซึ่ง ครอบครัวหนึ่งเนี่ยเขาเขามีบ้านอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็มีรั้วกั้นอยู่
อืม
ก็ปลูกมะรุมไว้หลังบ้าน
ครับ
อาจจะ หลังบ้านหรือหน้าบ้านก็ไม่เป็นไร
อืม
นะเอาเป็นว่าเนื้อข่าวชัดๆก็คือว่ากิ่งมะรุมของบ้านเนี้ย นะหากตกลงไป
อืม
ยังอีกบ้านหนึ่ง
ครับ
ที่มีรั้วกั้น แล้วอีกบ้านหนึ่งก็ปลูกพริกเอาไว้ด้วย
อืม
กิ่งมะรุมหักเสียต้นพริก
อืม
ต้นพริก ก็ หักก็เสียหาย
ครับ
ปรากฏว่า เจ้าของต้นพริกนี้โกรธมากเลย
โอ้โห
รับไม่ได้อย่างรุนแรง ด่าทอเพื่อนบ้าน
ครับ
ว่าไม่ดูแลต้นมะรุม
อืม
คุณไปปลูกต้นมะรุมได้ยังไงถ้าคุณไม่มีปัญญาที่จะดูแลกิ่งมะรุมไม่ให้มันหักเสียต้นพริกผม
อืม
จากเรื่องเล็กๆแค่นี้กลายเป็นเรื่องราวด่าทอกันใหญ่โตโมโหข้ามคืนข้ามวันตื่นมาอีกวันหนึ่ง ลูกสาวพบว่าคุณพ่อหายไป
ครับอืม
เมื่อเดินมาดูว่าเอ๊ะพ่อฉันไปไหน ก็ไปเจอศพของเพื่อนบ้าน
อืม
ซึ่งทะเลาะกับพ่อเมื่อวานนอนเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นไม้
อืม
คราวนี้เรื่องใหญ่เลยเธอโทรศัพท์ตามหาพ่อ พ่อก็สารภาพว่าเป็นคน เป็นคนสังหารเพื่อนบ้าน
ครับ
เจ้าของกิ่งมะรุมที่หักไปถูกต้นพริก
อืม
ด้วยก้อนหินทุบหัว
ครับ
สังหารแต่เช้าเลยลูกยังไม่ตื่นลูกตื่นมาเจอเพื่อนบ้านเป็นศพแล้ว
อืม
ลูกก็เลยบอกพ่อว่าพ่อ ลูกเตือนแล้วใช่ไหม ว่าให้ใจเย็นๆแล้วพอเรื่องมันเป็นอย่างนี้ พ่อไม่ควรจะหลบ ไปมอบตัวเสียเถิดหนักมันจะได้เป็นเบา
ครับอืม
ลูกก็เลยกล่อม จนกระทั่งว่าพ่อยอมมอบตัวกับตำรวจ
อืม
เรื่องนี้ถ้ามองเผินๆมันเป็นเรื่องเล็กๆแต่พอมีคนตายมันไม่ใช่เรื่องเล็กมันกลายเป็นเรื่องใหญ่
อืมใช่
แค่กิ่งมะรุมหักนะหล่นถูกต้นพริกหนึ่งต้น หรืออาจจะสองสามต้นก็ได้ คนคนหนึ่งต้องสังเวยด้วยชีวิต นี่เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
ครับอืม
แต่ในโลกของความเป็นจริงมันก็ได้เกิดขึ้นแล้ว ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของต้นมะรุมและเป็นเพื่อนบ้านด้วย
ครับ
ต้องมาจบชีวิต อย่างชนิดที่เรียกกันว่า เหลือเชื่อ
อืม
ไม่มีใครคาดฝันว่าโศกนาฏกรรมจะเกิดขึ้นในวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง และด้วยสาเหตุที่แสนจะเล็กจ้อยเหลือเกิน
ครับ
และผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอายุก็เยอะแล้วด้วยเข้าใจว่าจะเกินหกสิบด้วยซ้ำไป
อืม
คนอยู่มาจนหกสิบกว่าแล้วไม่สามารถ ควบคุมความโกรธได้นี่เป็นเรื่องเศร้ามากๆ เป็นเรื่องเศร้ามากๆนะ และในแง่หนึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าความโกรธนั้นก็อันตรายจริงๆด้วย ตอนนี้ก็ต้องไปจบชีวิตอยู่ในคุก
อืม
แทนที่จะได้อยู่ไปแล้วก็ตายตอนแก่
ครับ
ตกลงเรื่องนี้ ไม่ happy ending
อืม
เป็นเรื่องเศร้า เป็นเรื่องใหญ่ ที่ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง ต้นมะรุม หรือฝั่งต้นพริกไม่มีใครมีความสุขกับเรื่องแบบนี้
อืม
และพระอาจารย์สองรูปที่จะนำมาวิเคราะห์วิเคราะห์ข่าววิเคราะห์ธรรมคืนนี้ก็ไม่ได้มีความสุขที่จะนำมาเล่า ที่นำมาเล่าก็ไม่ได้หวังว่าจะซ้ำเติมใคร แต่เรานำมาเล่าเพื่อที่จะบอกเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าความโกรธมันอันตรายยังไง เราแต่ละคนน่ะ ไม่มีใครรู้ ว่าตัวเองจะถูกกระตุ้น ให้บันดาลโทสะเมื่อไหร่ และเมื่อโทสะนั้นถูกปลุกขึ้นมาแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะนำพาเราไปจบลงที่ตรงไหน ฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะ มองข้ามกันไม่ได้ เรานำข่าวนี้มาวิเคราะห์ ก็ไม่ได้หมายจะให้กระทบกระเทือนใจของทั้งสองครอบครัว เจตนานั้นชัดเจนว่าต้องการจะให้เราทั้งหลายที่ดูรายการนี้มาเรียนธรรมะจากเหตุการณ์นี้ เพื่ออะไรเพื่อให้หนึ่งคนตายให้หลายคนตื่น จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเรื่องเล็กๆกิ่งมะรุมตกใส่ต้นพริกมันไม่ควรจะมีใครตาย มันควรจะเป็นเรื่องที่คุยกันด้วยเหตุด้วยผลได้ขอโทษขอโพยกันแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วก็จบ ทำไมมันลุกลามบานปลายไปไกลได้ถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วเราไม่ควรจะแค่อ่านข่าวแล้วก็ปล่อยผ่าน เพราะวันหนึ่งเหตุการณ์เช่นนั้นอาจเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
ดังนั้นเพื่อให้เกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายเลยขอให้หนึ่งคนตายหลายคนตื่นเราจะหยิบเอาข่าวนี้มาวิเคราะห์หาข้ออรรถข้อธรรมเพื่อเตือนจิตสกิดใจเราทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่ให้หลีกลี้หนีไกลจากเหตุไม่คาดฝันเช่นนี้เอาละพระอาจารย์ปูพื้นข่าวมาเรียบร้อยละจากนี้เราไปฟังว่าในมุมมองของธรรมะเรื่องเช่นนี้มันเกิดขึ้นเพราะ คนที่ไปทำร้าย เจ้าของต้นมะรุมนั้นน่ะขาดข้ออัดข้อทำอะไร
ครับ
หรือเจ้าของต้นมะรุมการที่คุยกันดีๆแล้วไม่ยอมลดราวาศอกไม่ยอมลดราวาศอกจนกลายมีเรื่องมีราวแล้วก็กลายเป็นความขัดแย้งรุนแรงถึงขั้นว่าต้องสังหารผลาญชีวิตกันนะ มันเป็นเพราะว่าทั้งสองฝ่ายนั้นขาดข้ออัดข้อทำอะไร และในทางที่ถูกต้องมันควรจะปฏิบัติยังไงเมื่อมันเกิดเรื่องบาดหมางระหว่างเพื่อนบ้านเช่นนี้ขึ้นมาแล้วนิมนต์พบกับพระมหาอารยันนิมนต์ครับ
โสติเตโหตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่สาธุชนทุกท่าน Good evening everyone ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคน ถ้าเราเปลี่ยนกิ่งมะรุม ต้นมะรุม
อืมอืมอืม
ต้นมะรุมนี่ต้นยังไงนะครับ
เมืองเหนือเรียกผักอีโฮม
ผักอีหุ่ม
ใช่ผักอีโฮม
ผักยังไงผักอีหุ่ม
ต้นมะรุมนั่นแหละเอาเอาเป็นว่าต้นมะรุมก็พอละอ่าอธิบายมันก็จะยาว
โอเค ถ้าเรา
แล้วแกงอร่อยอยู่นะ
<laughs> ผักอีหุ่มนะครับ
อืมแกงก็อร่อยอยู่
อืม โอเค อ่า ถ้าเราเปลี่ยน
เป็นสมุนไพรนะเห็นว่าแก้รักษาโรคคนป่วยโรคมะเร็ง ต้นมะรุมนะ
อ๋อ ครับ
อ่า
อืม เพราะเคยฉันแต่กะเพราใส่พริก พริกอร่อย
มันไม่ใกล้ต้นมะรุมเลยนะ
ไม่ใกล้ครับ <laughs> ถ้าเราเปลี่ยน
ท้ายไร่เราเนี่ยปลูกไปเยอะนะมะรุมมีเป็นยี่สิบต้นเลยพรุ่งนี้ไปดูไหมพรุ่งนี้ไปดู
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปดู เดี๋ยวเด็ดมาให้
เออ แกงแกงแกงใส่ปลาช่อนนะสมัยก่อนโยมแม่ให้ทำให้ฉัน
มันเป็นต้นไม้ใช่ไหมครับ
อร่อยโยมแม่ทำให้ฉันเนี่ยอร่อยทีเดียว
มันสามารถทำพริกให้กิ่งหักได้เลยใช่ไหมครับ
มันเป็นไม้เป็นไม้เนื้ออ่อนพายุมาแล้วก็ร่วงหักเปาะเลย
อ๋อ
อืมอืม
โอ้ ผมว่าตรงนี้ดีนะ ถ้าเราเข้าใจต้นมะรุม
อืม
ว่ามันหักได้ง่ายๆ
อืมอืม
หักจากลมอย่างเงี้ย
ก็อย่าไปปลูกใกล้รั้วเพื่อนบ้าน
ใช่
อืม
ผมว่าตรงเนี้ย สิ่งที่ขาดคือความเข้าใจอ่ะ ถ้าเราเปลี่ยนกิ่งมะรุมเนี่ย เป็นคนที่ว่าเราใช่ไหมครับ
อืม
เป็นคุณป้าหรือว่าเป็นคนที่ทะเลาะกันอย่างเงี้ย
อืมอืม
กิ่งมะรุมอ่ะ มันมีเหตุ ที่มันหักเพราะลม
อืม
มีสาเหตุมี the cause นะครับ ถึงมี consequence ลมทำให้กิ่งมะรุมหัก
เจ้าของบ้านเขาไม่ได้เจตนา
ใช่ ไม่ได้เจตนาเลย ถ้าจะโทษคุณจะโทษใคร คุณโทษลมเหรอ ลมทำให้กิ่งมะรุมหัก กิ่งมะรุมหักเป็นเหตุ
อืม อืม
ทำให้หักถึงต้นพริก
อืม
แล้วพริกก็หัก
อืม
เนี่ย สุดท้ายแล้วเหตุมันเป็นเรื่องของต้นมะรุมกับต้นพริก
ธรรมชาติล้วนๆไม่มีใครเจตนาให้เกิดขึ้น
ธรรมชาติล้วนๆไม่ไม่เลย ไม่มีเลย
ถ้าวิเคราะห์อย่างนี้มีคนตายไหม
ไม่มีมะรุมกับพริกมันควรไปเคลียร์กันเอง เออที่จริงไม่ควรจะเคลียร์มันเคลียร์กับลม
ธรรมชาติมันไม่ได้มีเจตนา
ใช่ครับ
ลมพัดมา
อืม
มะรุมมาเป็นไม้เนื้ออ่อนมันก็หัก
ใช่
เอาหล่นเสร็จต้นพริก
อืม ใช่ ได้เห็นไหมว่า ปัญหาแก้ได้ด้วยความเข้าใจ ความเข้าใจสาเหตุ
ประเด็นคือแล้วทำไมทั้งสองคนถึงไม่เข้าใจ
แต่
ลมต้นมะรุมต้นพริก
ใช่ครับ อืม
เนี่ยมันเป็นเหตุผลทางธรรมชาติมันเป็นเหตุปัจจัยทางธรรมชาติ
ใช่ครับ ใช่
ไม่ใช่ว่าคุณป้าเจ้าของบ้านเนี่ยตั้งใจจะให้กิ่งมะรุมหักใส่ต้นพริกเมื่อไหร่
ไม่ใช่เลย
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ คุณป้าไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นเลยไม่
แล้วทำไมเขาไม่ได้มองแบบเราทำไมเขาถึงทะเลาะกันเล่า
เสร็จแล้วเนี่ย เขาถูกปีศาจเข้าสิงครับ
ปีศาจอะไร
ปีศาจที่ชื่อว่าโทสะหรือความโกรธ
อืมอืม
angry อ่ะ
อืม
เมื่อปีศาจตัวนี้เข้าสิงใครอ่ะ
อืม
มันจะเข้าสิงทั้งจิตใจเขา เริ่มต้นที่ mind คือใจเลยเสร็จแล้วเขาจะพูดด่าทอตามความโกรธ
อืม
แล้วก็ถ้าโกรธมากๆ ไม่มีสติเบรก ก็อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันจะจะจะฆ่ากันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือมือจะถูกหน้าแล้ว
เอา
<laughs> เบาๆ
<laughs> ฆ่ากัน
อย่าให้วิเคราะห์หน่อยว่าพอคนคนหนึ่งถูกปีศาจความโกรธครอบงำปั๊บนาทีนั้นสติไปไหนแล้วสมองทำงานยังไง
ตอนนั้นเนี่ย เมื่อปีศาจแห่งความโกรธเข้ามา การที่ความโกรธเข้ามาสิงเราได้อะแสดงว่าสติหายไปแล้วความโกรธมันแรงกว่า
อืม อืม อืม
เมื่อ your mind is angry ใจเราโกรธเนี่ย ตัว physical body ตัวรูปตัวร่างกายเนี่ย
อืม
ตรงสมองตัวที่ชื่อว่า neurotransmitter
โอเค
neurotransmitters ตัวหลั่งสารเคมีอะ
อะไรนะ neuro
neurotransmitters
neurotransmitter
Neuro neurotransmitter
อืม
อืมตัวหลั่งสารเคมีในสมองเนี่ย มันจะหลั่งสารอะดรีนาลีนหรือคอร์ติซอล
อืม อืม
ซึ่งเป็นสารแห่งความโกรธ เปรียบเสมือนอะไร เปรียบเสมือนยาฆ่าหญ้าที่ฉีดใส่ต้นไม้ผลลัพธ์หรือ consequence ที่เกิดขึ้นต้นไม้นั้นก็ตาย
ต้นไม้ตายแล้ว แล้วแล้ว
แล้วร่างกายเราเป็นยังไงอืม
หญ้าก็ตายแล้วดินก็อาบยาพิษ
ใช่ครับ
มันไม่ได้ทำลายแค่ต้นหญ้า
มันทำลายสิ่งแวดล้อมด้วย
สิ่งแวดล้อมไส้เดือนแมลงเล็กๆที่อาศัยผิวดินจุลินทรีย์
จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสอืม
ทุกอย่างตายหมด
ใช่ครับ
แลคโตบาซิลลัสอยู่ในยาคูไม่ใช่เหรอ
เอามา just kidding เป็นโจ๊กเป็นมุกครับ
เออเมื่อกี้ตกลงเมื่อกี้น่าเชื่อถือใช่ไหมในพอแลคโตบาซิลลัสมาเลยไม่อยากจะเชื่อแล้วว่าเป็นความรู้
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่แลคโตบาซิลลัสไม่ใช่ อันนี้จริงจังนะครับ อันนี้ความรู้จริงๆ
เออ neurotransmitter ในของจริงแต่แลคโตบาซิลลัสนี่อยู่ในยาคู
ของจริง ใช่ครับ
โอเค
ก็ดีต่อลำไส้
อืม อืมอืม
ดังนั้นเนี่ย เขาถูกปีศาจแห่งความโกรธเข้าสิง มันสิงที่ใจเขาเสร็จแล้วมันสิงร่างกายเขาด้วยทำให้เขาเนี่ยควบคุมใจตัวเองไม่ได้
อืม
ควบคุม การกระทำของตัวเองไม่ได้ ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความโกรธ แล้วลองดูว่า เหตุเกิดที่ต้นมะรุมอ่ะ แล้วคนที่ตายคือมนุษย์ คือมนุษย์ที่ตาย การตายครั้งนั้นเนี่ย คุณรู้ไหมว่ามันได้ไม่ได้สูญเสียแค่ตัวเขาอ่ะ ญาติพี่น้องลูกหลานเขาอีก
ถ้าคุณป้านั้นเป็นหัวหน้าครอบครัว
ใช่ครับ
แล้วคนที่อยู่ข้างหลังจะเจ็บใจจะเศร้าจะหม่นหมองครองเศร้าจะทุกข์ขนาดไหน
อืม ใช่
อ่าแล้ว คุณโยมที่ไปก่อเหตุเอาหินไปทุบหัวเจ้าของต้นมะรุม ก็ต้องไปอยู่ในคุก
ใช่ครับ
ตลอดชีวิต
แล้วลูกแล้วหลานภรรยาเขาอีก
ลูกหลาน ภรรยาจะมีความสุขไหม
ไม่ครับ
ฉะนั้นหนึ่งครั้งที่ความโกรธครอบงำใจคนจนขาดสติแล้วทำร้ายกันถึงแก่ชีวิต
อืม
มีกี่คนที่ทุกข์
ใช่ครับ
อืม
โอ้อย่างอย่างต่ำเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสิบคนแน่นอนทั้งลูกหลานเหลนเขาอีก แล้วอีกอย่างหนึ่งต้นพริกกับต้นมะรุมมันยังไม่ตายนะ มันยังอยู่ของมันอยู่ครับ
แล้วถ้าพระอาจารย์เป็นญาติ
ครับ
ไปยืนมองต้นมะรุมกับต้นพริกอาจารย์จะมีความสุขไหม
ไม่มีที่จริงอ่ะ มันไม่ผิดนะ เอาจริงๆก็ไม่รู้จะยังไงอ่ะ ตอนเนี้ย
จะจะทำยังไงกับต้นมะรุมกับต้นพริกเจ้า
ผมว่า
ต้นเหตุอะ
รดน้ำมันรดน้ำมัน แล้วก็เอาพริกมาผัดกะเพรา
แต่เวลาไปยืนมองมันก็สะเทือนใจนะ
ก็ไปมะรุมมาแกงใส่ปลาช่อน มันก็ทำงานของมันเอง คนตายแต่ต้นมะรุมมันยังเติบโตพริกมันยังออกดอกนะเห็นไหม
มันผิดไหมล่ะต้นไม้ผิดไหมล่ะ
มันไม่ผิด ถ้าจะบอกว่าใครผิดนะ มันคือตัวปีศาจที่ชื่อว่าความโกรธอะโทสะ ความโกรธ เราทุกคนล้วนเป็นเหยื่อของกิเลสทั้งนั้นเลย
อ่ะ
ล้วนเป็นเหยื่อเหยื่อของมันทำไมเราต้องมาทำร้ายกันเองเข่นฆ่ากันเองต้องสู้กับมัน
แล้วทำ อ่าแล้วถ้าความโกรธครอบงำญาติของเราเราต้องทำยังไง
ถ้าความโกรธครอบงำญาติเขานั้น เราเนี่ย ต้องเบรกเขาด้วยสติก่อน เตือนเขาดึงเขาออกมาก็ได้
เห็นไหมเวลาที่เราขาดสติถ้ามีใครสักคนหนึ่ง อยู่ใกล้ๆแล้วคอยดึงสติเอาไว้อะ เคราะห์ร้ายมันก็จะอันตรธานหายไปทันทีทันควัน ฉะนั้นเรื่องสตินี่เป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยขาดสติเมื่อไหร่ขาดใจเมื่อนั้น ขาดใจก็คือว่าเกิดอันตรายเกิดเรื่องสูญเสียใหญ่โตตามมาชนิดที่เรียกกันว่าคาดไม่ถึงเหมือนกรณีนี้แค่ต้นมะรุมแค่กิ่งมะรุมหักเสียต้นพริก ทะเลาะกันเอากันจนถึงตาย ถ้ามีสติเรื่องนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น ฉะนั้นเราต้องมาเรียนรู้ว่า ถ้า เราตกเป็นทาสของความโกรธ ซึ่งมันจะต่อไปจนถึงทำให้เราเนี่ยหุนหันพลันแล่นขาดสติ มันจะเกิดอันตรายได้ขนาดไหน ข่าวนี้เป็น case study เป็นกรณีศึกษาที่ดีมากๆเลยอยากให้เราเรียนรู้เอาไว้ ฉะนั้น <coughs> ฝากไว้ตรงนี้ว่าอย่าให้ความโกรธครอบงำเรา เรื่องราวต่างๆถ้ามันอภัยกันได้ก็ต้องอภัย หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องปล่อยให้ลงปลงให้เป็นเย็นให้ได้หัดพูดคำว่าไม่เป็นไรเอาไว้ให้ชินนะ จะได้ไม่ต้องขยายเรื่องเล็กๆให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ พระอาจารย์เคยพูดเสมอว่าถ้าเราเดินเดินอยู่ดีๆแล้วทรายมันกระเด็นเข้าในรองเท้านะอะไรนะ เราไม่ต้องไปไปโกรธทราย ไม่ต้องไปตัดเท้าตัวเอง ใช่ไหม เราก็แค่ถอดรองเท้าสะบัดทรายออกแล้วก็สวมใหม่แล้วก็ไปต่อมันไม่เห็นจะต้องโกรธใหญ่โตอะไรมากมายใช่ไหม ฉะนั้น คืนนี้จึงอยากจะวิเคราะห์ให้ฟังว่าลักษณะของคนที่มีเคราะห์ มีอยู่สี่สี่จำพวก คนมีเคราะห์นะมีสี่จำพวกนะอารยันนะ
ครับ
ซึ่งกรณีเนี้ยนะ คุณลุงคุณป้าที่ทะเลาะกันจนถึงตายนะก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของคนที่มีเคราะห์
อืม
โยมฟังให้ดีนะ <coughs> คนที่มีเคราะห์มีสี่จำพวกหนึ่งคนขาดสติ
ครับ
นะสอง คนชอบคิดเล็กคิดน้อย
อืม
สามคน เจ้าคิดเจ้าแค้นเจ้าวางแผนการ
<laughs>
เออ และสี่คนขี้อิจฉา
อืม
คนสี่ประเภทนี่นะโบราณท่านว่าเป็นคนมีเคราะห์หนึ่งคนขาดสติ สองคนชอบคิดเล็กคิดน้อย สามคนเจ้าคิดเจ้าแค้นเจ้าวางแผนการ
ครับ
และสี่คน
ขี้ฉา
ใช่ขี้อิจฉา
jealous
ใคร มีลักษณะ สี่ประเภทนี้อยู่ในตัวเองนะนั่นแหละเคราะห์หามยามร้ายกำลังจะถามหาเลย
อืม
<coughs> เหมือนคุณลุงนั่นแหละที่ที่ตื่นมาแล้วเจอกิ่งมะรุมหักสุกต้นพริกอ่ะ
ครับ
ขาดสติเลย ขาดสติเนี่ยคือเข้าลักษณะคนมีเคราะห์ข้อที่หนึ่ง
ครับ
สองคิดเล็กคิดน้อย คือพริกหักเนี่ย ยกกิ่งไม้ออกอ่ะเดี๋ยวพริกก็งอกแล้วสองสามวันใช่ไหม
ครับ
เออต่อให้มันตายยกสวน คุณค่าของพริกเมื่อเทียบกับคนมันก็น้อยอยู่ดี
ครับ
แต่พอเราคิดเล็กคิดน้อย เรื่องเล็กๆเนี่ยนะกลายเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
และสามเด็ดกว่านั้น คือเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นเจ้าวางแผนการ ปล่อยไม่ลงปลงไม่เป็นเย็นไม่ได้ก็เลยด่าทอกันด่าทอกันไปด่าทอกันมามันก็เหมือนต้มน้ำแล้วมันค่อยๆเดือดค่อยๆเดือดพอมันพลิกถึงที่สุดก็หินไปทุบหัวเพื่อนบ้าน เห็นไหมเนี่ยเจ้าคิดเจ้าแค้นอ่ะ
อืม
เก็บความโกรธเอาไว้ในใจอ่ะ
บุ้มเลย
บึ้มเลยอ่ะเอาความโกรธไปใส่ขวดโหลดองได้ที่แล้วมันก็ระเบิดออกมา
ระเบิดเลย อืม
แล้วสี่ <coughs> สี่นี่คือคนขี้อิจฉา นะเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับขี้อิจฉาหรอกแต่เกี่ยวกับหนึ่งสองสามคือหนึ่งขาดสติ
ครับ
สองคิดเล็กคิดน้อย
ครับ
แล้วก็สาม เจ้าคิดเจ้าแค้นเจ้าวางแผนการก็เลยเกิดเรื่องนะ
ครับ
เนี่ยฉะนั้นใครมีลักษณะสี่ประการนี้รีบชำระสาสางออกจากตัวเองให้เร็วที่สุดเพราะนี่คือลักษณะของคนมีเคราะห์นั่นเอง
ครับอืม
เดี๋ยวขอฟังผู้เชี่ยวชาญก่อนว่าคนขาดสตินั้นมีเคราะห์ยังไงนิมนต์ครับ
อืมจริงๆแล้วคนขาดสติเนี่ย มันทำให้มีเคราะห์ตั้งแต่ตอนขาดแล้วนะครับ เพราะอะไรแม้แต่คุณขาดสติคุณไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังคิดลบอ่ะ ตอนที่คุณคิดลบอ่ะรู้ไหมว่าร่างกายและจิตใจของคุณเนี่ยมันรู้สึกแย่ไปตามความคิดนะ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าจิตเตนะนิยติโลโกโลกหมุนไปตามความคิด You are what you think You are what you think คุณคิดอะไรคุณก็ได้แบบนั้น แล้วถ้าเราวิเคราะห์ลึกระบบการทำงานของใจและร่างกายอีกตอนที่เราคิดลบ อย่างที่บอกว่าตัวสมอง neurotransmitter มันก็หลั่งสารอยู่ดีอะ
แล้วแลคโตบาซิลัส
หลั่งสารคอร์ติซอลครับ เป็นสารสะสมความเครียด คิดลบมากๆนะพระอาจารย์รู้ไหมเป็นยังไง
อืม
depression นะ คือกดดันบางคนซึมเศร้าฆ่าตัวตายหรือเป็นมะเร็ง ตายห่าเลยนะ
อืม
เพราะความคิดลบเป็นจุดเริ่มต้น
อืม
เห็นไหมว่าการที่คุณคิดลบ คิดเล็กคิดน้อยอ่ะ นั่นเท่ากับคุณกำลังทำร้ายร่างกายและจิตใจของคุณเอง คุณกำลังวางยาพิษให้กับใจและกายตัวเองอ่ะ
อืม
เร่งการป่วย เร่งการตาย เร่งความเจ็บปวดให้กับร่างกายตนเองอ่ะ เนี่ย ไม่ใช่แค่คิดลบ ความอิจฉาด้วย
คิดเล็กคิดน้อยอ่าฮะ
คิดเล็กคิดน้อย ความอิจฉา ซึ่งมันทำร้ายใจคุณเองนะ
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วใจที่คิดเล็กคิดน้อย คิดอิจฉาริษยา ทำงานก็ไม่มีความสุข creative หรือคิดสร้างสรรค์เอาไปทำงาน thought อย่างเงี้ย think เงี้ย ก็ไม่มีความสุขอยู่ดี
อืม
ดังนั้นเรามามอบสิ่งดีๆ ให้กับร่างกายและจิตใจดีกว่า นั่นคืออะไร พูดดีคิดดีทำดีกับตัวเองสิ คุณรักตัวเองมากพอไหม คุณอยากจะช่วยขันธ์ห้าร่างกายและจิตใจตัวเองไหม พูดดีคิดดีทำดีกับตัวเอง ให้อาหารดีๆ กับร่างกายและจิตใจตัวเองดีกว่า ไม่งั้นเราจะตกเป็นเหยื่อของกิเลสต่อไปครับ ดังนั้นพวกเราทุกคนต้องสู้ เราทุกคนร่วมมือร่วมใจไปด้วยกัน ศัตรูที่แท้จริงของเราอ่ะ มันคือไอ้กิเลสต่างหาก ไม่ใช่มนุษย์ด้วยกันเองที่จะมาคิดเล็กคิดน้อย อิจฉาริษยาหรือเข่นฆ่ากัน เราควรจะจับมือกันและสู้กับพวกกิเลสทั้งหลายดีกว่า ที่มันกำลังจะมารุมเร้าพวกเรา ดังนั้นเราต้อง collaboration ร่วมแรงร่วมใจกันสู้กับกิเลสดีไหมครับ
<coughs> ก็ฝากเรื่องราวนี้ไว้ด้วยนะ อันที่จริงไม่ต้องวิเคราะห์ก็ได้ พระอาจารย์เชื่อว่าโยมทั้งหลายนะวิเคราะห์ได้อยู่แล้ว ว่าถ้าเรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นกับเรา เราจะทำอย่างไรให้มันไม่ลุกลามบานปลาย จนกลายเป็นความขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน
ใช่ครับ
พระอาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าคนดูของเรามีคุณภาพ สามารถแยกแยะได้ ไม่ปล่อยให้กิ่งมะรุม ซึ่งหล่นใส่ต้นพริก กลายเป็นปีศาจครอบงำใจ และลุกขึ้นมาทำร้ายเพื่อนบ้านอย่างแน่นอน
ครับ ใช่
ฉะนั้นคืนนี้นำมาเล่า เพราะต้องการจะให้เป็นอุทาหรณ์
ใช่ครับ
ว่าเรื่องเล็กๆ <coughs> ถ้าขาดสติมันลุกลามบานปลายถึงแก่ชีวิตได้เหมือนกัน
ใช่
เรื่องนี้ขอให้เรียนจากคนอื่น แล้วเอามาสอนตัวเองว่ามันจะต้องไม่เกิดขึ้นกับเรา หนึ่งคนตายขอให้หลายคนตื่น เรียนรู้จากเรื่องนี้ แล้วอย่าให้มันเกิดขึ้น เป็นบทเรียนซ้ำซากในชีวิตของเราอีกต่อไป เนาะ
ครับ ใช่ ที่จริงมันมีคำคมหนึ่งที่เพิ่งออกมาครับ
ว่า
ขอบอกได้ไหมครับ เอ่อ มารุมมีไว้แกง ไม่ได้มีไว้ฆ่าแกงกัน <laughs> ดีไหม มารุมมีไว้แกง ไม่ได้มีไว้ฆ่าแกงกัน ขอฝากเป็นคำคมที่ผุดออกมา
ตั้งแต่ สนทนาธรรมกันมานี่เจ็ดนี่เทปที่แปดแล้วมั้งเนี่ย
เทปที่เก้าครับ
นี่เทปที่เก้านี่คมที่สุดละ
มะรุมมีไว้แกงไม่ได้มีไว้ฆ่าแกงกัน
ใช่ใช่ คิดได้ยังไงนะ
โยมว่าคมไหมผมว่าคนฟังเขาจะชอบ
คมกริบเลยนะคมกริบเลยนะ
อืมใช่ครับ
พวกเราสาธุกันหน่อยนะท่านอาริยนอุตส่าห์คิดคำคมได้นะ <coughs> ว่ามะรุมน่ะ
มีไว้แกง
มีไว้ต้มยำทำแกงไม่ได้มีไว้แกงมีไม่ได้มีไว้ฆ่าแกงกัน
ฆ่าแกงกัน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มะรุม มีไว้ต้มยำทำแกง
มีไว้แกง มีไว้แกงดีกว่าแบบโคเทชั่นสั้นๆไม่เอาครับ
ต้มยำไม่เอา อ่ะงั้นเริ่มใหม่
มะรุม มีไว้แกง ไม่ได้มีไว้ฆ่าแกงกัน มะรุม เอาไว้แกง <coughs> ไม่ได้มีไว้ฆ่าแกงกัน ดังนั้น เราควรทำหน้าที่ของมะรุมให้ถูก อืม
ก็พระอาจารย์ก็ฝากไปด้วยนะ หนึ่งคนตายขอให้หลายคนตื่น เลือกเอาโยมชอบคำคมแบบไหนนะ แบบท่านอาริยันมะรุม แบบพระอาจารย์ หนึ่งคนตายขอให้หลายคนตื่น เลือกเอาถ้าชอบก็เขียนลงไปในคอมเมนต์นะเอาแล้วสำหรับค่ำคืนนี้ลาจากการไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านทุกคนเทินอาโรคายาปรามาลาภาสันตุเทปรามังดานังเวสสะปรามา
ยตินิปปา
อานังปารามังสุขังภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสดาสติภาวันตุเตภาวะตุสัพ
ปมังคลังรักัน
กันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสดาสติภาวันตุเตภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท
วตาสัพพ
สังฆานุภาเวนัสสดาสติภาวันตุเต